สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคบ้านของแงกับบ้านของแงเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันที่สิบสามนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวเขามีความสดความผอมความสมบูรณ์ยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับนายว่าครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมาจากทีมงานสายวัวชนนะครับพี่
ครับ
อ่าทางเศร้าของคนชื่ออะไรเชิญแนะนำตัวรู้จักไหมครับบ้าวชื่ออะไรครับ
เจดีมครับ
บ้าวครับ
เจียบบอลครับ
ตัวเล็กชื่ออะไรลูก
บ้านครับ
ครับผมมาจากใครแน่ครับนี่
ไข่กู้คุณต้องครับ
ขายโคคุณทองนะครับผมวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
แดงยอดคุณพลพยัคฆ์เดชครับ
หรือว่าจูล่งนะครับ
ครับ
ครับผมเป็นทายาทตัวนี้ครับพี่
ไม่ทราบกันครับ
ครับผมอาอายุกี่ปีแล้วครับ
แปดปีครับ
อายุแปดปีแล้วเขาอยากสอบถามนะครับผ่านการชมอะไรกี่ครั้งครับพี่
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งพ้นเป็นไงบ้างครับ
ชนะครับ
อ่ากี่นาทีพี่ตอนนั้น
ยี่สิบห้านาทีครับ
ยี่สิบกว่านาทีวิชาทางชนน้องเป็นไม่ได้กับทีว่าชนหรือคู่ชนได้แหลนไหมครับ
จนโต้ครับ
ชนท่อมัดกัดเดียวขอบเขืองนะครับพี่
ครับ
ขอบเขืองนะครับ ตอนน้องติดคูนี่กินยากินน้ำดีไหมพี่
การกินดีครับ
กินยากินน้ำดีไม่ต้องปลอมไม่ต้องเล่นนะครับตอนน้องติดคูนี่ผีพาน้องเดินประมาณวันกิโลได้ครับ
ครับ ที่มารู้นะครับ
สิบห้าโลแล้วครับพี่ยานี้ผีห้าเองหรือว่าเช้าครับ
ห้าเองพี่ครับ
ห้าเองเพนะครับ
ครับ
การมีอยู่ที่นี่สะดวกสบายไหมครับพี่
สบายดีครับ
ไม่ไม่ได้ลำบากอะไรหมากแรงนะ
ครับ
ครับผม ตอนน้องติดคูนี้ร่างกายน้องนี่สมบูรณ์ไหมตอนนี้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์วันผอมนี่คือว่าผอมชนนะครับ
ครับ
ผอมชนนะครับผอมชนครั้งล่าสุดที่ผ่านมาพีนี้บางเดิมพันเท่าไหร่นะ
ข้างละลูกครับ
ครั้งละโลนะครั้งละโล ครั้งนี้พี่มีความมั่นใจแค่ไหนเนี่ยตัวพี่
การ แปดสิบเปอร์เซ็นต์กันครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไกลจะถึงเนี้ย ผมไม่พี่ฝากถึง F ส่ง เอฟ ซี ข้อเทวาติดตามเจ้าอยู่ล่อง
ครับ
ได้เลยครับ
การ ติดตามมาเล่นได้เลยครับ
มาเล่นได้เลยนะครับวันนี้วันที่สองนะ
ครับ
ครับ เอฟ ซี ของได้ที่ว่าเคยเป็นติดตามเจ้าจูล่งมาแต่ก็ยังไม่พอใจแล้วให้มาติดตามชมตามเชียร์ได้ในวันเสาร์ที่สามพฤษภาคมนี้กับที่สนามกีฬาชนโคบ้านของแงนะครับยังไงผมก็ขอให้ผี กับจูล่งเอาเบียร์เอาชัยชนะลบขายนะครับพี่ขอบคุณหมาได้สัมภาษณ์นี้ขอบคุณมาครับสวัสดีครับ
ครับดีครับ
สวัสดีนะครับสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านของแงนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในวันเสาร์ที่สิบสามพฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวัวที่ทำการชนนะครับเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวหรือว่าคนเลี้ยงนะครับว่าวัวเขามีความสดความผอมความสมบูรณ์กันยังไงนะครับสวัสดีครับทุกท่านสองคนครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับพี่
ครับ
ไหนวัวสองสองคนชื่ออะไรช่วยแนะนำตัวรู้จักนะครับว่าชื่ออะไรครับ
ช้างครับ
ชื่อพริกครับ ชื่อพริกนะครับมาจากขายแดงครับนี่
ขายโคเป็ดส่วนมองครับ
ขายโคเป็ดส้มนะครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
ครับ โคข้าวอามพาราไดซ์ครับวงเล็บไอยิบซีครับ
วงเล็บไอยิปซี่นะครับ
ครับ
ทำไมถึงได้ชื่อไอยิปซี่ครับพี่
มาพอดีว่าไอ้นั่นครับว่ามันเจอรีสอร์ทตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเลยมัน
อ๋อรีสอร์ทรีสอร์ทชื่ออะไรพี่
พาราไดซ์ครับ
อ๋อรีสอร์ทพลาไดซ์ชื่อชื่อวัวเลยนะครับโอเคครับพี่
ครับ ครับ
เป็นทายาทตัวไหนพี่พอบอกได้ไหมครับ
ซ้ายแดงปัตตานีครับ
สหายแดงปัตตานีนะครับพี่
แดงปัตตานี
แดงปัตตานีนะอายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ครับ แปดปีครับ
แปดปีแล้วนะครับเขาอยากสอบถามไหมพี่ผ่านการชมแล้วกี่ครั้งครับ
ครับ ไม่ครับ
หัวไหมรอรอแกะกล้องแจ้งเกิดที่นี้นะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ไม่ครับ
ครับผม แจ้งเกิดที่นี้นะครับสมาชิกครั้งล่าสุดวางกี่นาทีครับพี่
สามสิบครับ
สามสิบนาทีนะมีท่าทางชมเป็นยังไงหน่อยตอนที่วาง
ครับ
จนเรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆคลาสสิก
ครับคลาสสิกประโยชน์
แต่ว่าอย่าทำอย่าทำให้เจ็บมาแล้วครับ
ครับ
เฮ้ยมายุนี้ได้กี่วันแล้วครับตอนนี้
ประมาณห้าหกวันเลยครับ
หาวันความเป็นยุเป็นไงบ้างครับพี่
สบายครับ
สะดวกสบายดีนะครับ
ครับผม
ตอนน้องทุกคูนี่กินยากินน้ำดีไหมครับ
กินดีครับ
กินยากินยามดีนะครับพี่
ครับผม
น้องทุกคูนี่ดนไหม
ไม่ไม่เรียบร้อยนิสัยดีครับนิสัยดีครับ
ในไส้เดิมก็ไม่ดนนะไม่ไม่ดนไม่เกเรเลยนะครับพี่
ใช่ครับ
ตอนน้องทุกคูนี่พาเดินมากี่โลครับพี่
หกเจ็ดโลครับ
หกเจ็ดโลแล้วครับหกเจ็ดโลพาเดินประมาณหกเจ็ดโลยาหนามนี่พี่เอ่อห้าเองหรือว่าเช้าครับพี่
ครับ ยาเองครับ
ยาหาเองนะครับยาหา
ครับโบกโบกในบ้านโบกโบกเองครับ
เอาที่บ้านมีแปลงเองนะครับพี่
ครับแบ่งงาครับ
ครั้งนี้น้องทุกคูนี่น้องวัวมีความพร้อมแค่ไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้วครับผม
ครับ
ไหนว่าทั้งสองคนมีความมั่นใจแค่ไหนครับรอบนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับครั้งนี้วางเดิมมันเท่าไหร่บอกได้ไหมครับพี่
ครับ ชนกันล้านสองแสนครับ
ล้านสองแสนนะ
ครับ
โหลว่าแล้วครับโหลว่าโหลว่าก็เป็นคู่เอกพิเศษพิเศษสุดของคู่นี้นะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เป็น ที่มาเดิมนี้ครั้งวัวแหลกเลยนะวัวแหลกแกะกล้องเลย
พวกอะไรก็อะไรครับ จะหายไหมครับ
แกะกล้องวัววัวไม่ประเดิมลานเลยนะครับสมาชิก
ใช่ครับ
ให้ผีฝากถึง เอฟ ซี ไอยิปซี่ได้เลยครับ
พลิกเลย
ฝากถึง เอฟซี
ฝากมาเป็น
เลยครับ
มาเป็นเชียร์เป็นกำลังใจให้ไอ้ขาวด้วยนะครับไอ้ยิปเซ่
ครับผม ยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับที่สนามกีฬาชนโคบ้านของแงนะครับบ้านของแงเดี๋ยวมาเสาร์ที่สิบสามนี้นะครับครั้งนี้ก็เป็นขบรอบพิเศษสามสิบปีของสนามบ้านของแงนะครับรอบนี้เขาชมฟรีนะครับเขาชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสมาชิกที่ว่าอยู่บ้านไกลเรือนเคียงนะครับถ้าได้ยินตรงนี้ก็คือมาอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้ครับเจ้ายิปซี่นะครับพอรอบนี้เป็นวัวไม่แก่กล้องรอแจ้งเกิดที่นี้ชนกันสิบสามโลแล้วครับชนกันสิบสามโลแล้วครับตอนนี้ก็ผมก็ข้อให้ผีนะครับเอาเบียร์เอาชัยชนะลบขายนะครับ
ครับผมครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้ายิปซี่นะครับรอบนี้นะเพราะเป็นเพราะเป็นวัวไม่แก่กล้องขอเพียเบียร์เอาชัยชนะลบขายนะครับขอบคุณหมากับเบียร์สภาคนี้ขอบคุณหมาครับสวัสดีครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ครับครับ ครับ